ออกเดินทางไกล แสนไกล แวะเก็บไอ้นั่นก่อนไหม
ทันไหมเอ้ยกำลังลงมาพอดีได้ได้ได้ โอ้ saddle ของของ ของอะไรวะ แป๊บนึงกลับเรือก่อน
เมกาโลโรบินสัน Stop right there!
<laughs> มีที่บินแล้วหนุกนะหนุกนะหนุกนะโอ้
อืม
ตอนนี้ก็น้ำตกสวยอ่ะ อ๋อ
ตาม
อ้าวบินหนีแล้ว หลับแล้ว
ว้าวเฮ้ยแมนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
บินบินระหว่างยิงนะเนี่ย
ว้าว แอบน่าจอดอยู่เหมือนกันเนี่ย อยากบินขึ้นไปดูข้างบนเนี่ย มาด้วยกันไหม
<laughs> ไปดิ
texture มันไม่ spawn ก็เลยกูเห็นเดินบนอากาศ <laughs> โคตรเท่
โอเคอ่ะ
โอเคระวังซาโกซาโก้ด้วย
อ๋อสเตโกสีจุดจาดว่าเฮ้ยเคขายาวป่ะน่ะ ใช่บาริโอนิกดีกว่า บาริโอนิกครับ เวล
แต่มีซาโก้อยู่เป็นซาโก้แล้ว
หก ขึ้น
โอเคเริ่มหนึ่งโซนด้านหน้าน่าจะเป็นสวัม
ทำทำไมเราขึ้นข้างบนไม่ได้
เพราะมึงติดนกไงแล้วมึงเห็นหน้า
อ้าว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขยับให้
อ่ะ
ปิดเราไว้ก่อน
เอาแล้วโอเค นั่นบาริโอนิก
ใช่ตอนนี้เป็นโซนสวัม
อืมมันซาโก้
ซาโก้ตัวเบลอเลย
ว้าว เป็นงูตัวร้อยสามห้า ซาโก้เวลร้อยสี่สิบอืม
ก็ไม่ค่อยน่าเข้าไปเท่าไหร่
อืม
บาริโอนิกน่าสนใจโอเคมาร์คจำจำไว้หน่อยดิแถวนี้ว่าตรงนี้คือสแวม น่ามาจับบาริโอนิกกับซาโก้ซะหน่อยแค่นี้ก็สบายเลยในน้ำอ่ะอีสองตัวนี้ชิวๆชิวเมกาโลดอนอีก
อ่ะ เออมันกระดันเจอซาโก้แล้วตาย
ซาโก้พ่อทุกสถาบันยังมีบาริโอนิกมาซับหน่อยโอ้โหจำเลย
เอ้ยนก <laughs> โอ้ตัวนี้ไข่มุกเต็มเลย
จริงกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ลงเก็บไหม
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวจอดตรงแหลมนั้น
โอเคครับ
เคลียร์ มาเลย
เอาเลย
ท้ายเคลียร์ เจอรังบีเวอร์เลย
โอ้
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
โอเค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 
อ่ามีหอยอยู่
ลงเลยลงเลยลงเลย
มีหอย
เออจะเหวเนี่ย เฮ้ย Leed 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 ชี่
อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้ก็ขับไปเรื่อยๆหาที่แบบสงบสงบแล้วก็ล่อนอยู่ก็ล่อนไปหาไปหา
อืมเดี๋ยวนี้ เออไม่กูหยุดเลยก็ได้ปล่อยให้ Sarco มันกัดแล้วมึงก็มาลงให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเดินต่อ
อ๋อเออ กูก็ลงข้างบนนี่หว่า
เพราะมันไม่กัดกูไง เพราะสุดท้ายมันก็ลงข้างบนได้เรียบร้อยมันจะลงไหนมันจะลงหน้าเรือยังได้เลยแล้วค่อยวิ่งมา
อ๋อ
ที่แบบลงผิดลงพลาดมันก็ขอแค่อยู่บนเรือได้หมดแหละ
เออ อืมไม่จะอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำว่ายช้า
ใช่ เพราะว่าถ้าปกติมันต้องแบบบินเอ้ยมันต้องเดินขึ้นมากว่าจะถึงมันจะเดินไม่ได้ด้วยภาษาโก้จะไปแดกมันก่อน ก็เลยห่วงนิดนึง
อืม แล้วโดน Sarco เงียบ
โอเคขอจอดเช็คข้อมูลตรงนี้หน่อยแล้วกัน
ซาโก้ซ้าย
จากโก้ซ้าย
มาแล้ว
สวัสดีจ้า
<laughs> ว้าว
นี่มึงตามกูมาจากเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ตัวละตัวคนละตัวนี่เวลน้อยกว่า
น้อยเหรอ
เวลยี่สิบ เงียบเลยปะจัดการเลยวะ
จังเลย
เออสั่งไม่โดน เอ๊ะเราสั่งไม่โดนอ่ะ กูยิงแทนได้ไหม
ได้ มันจะขึ้นเรือมาอยู่แล้วเนี่ย มันขึ้นมาแล้วตั้งหาก
จะตายแล้วน่ะ โอ้พยายามมากัดกู
กัด
ทำไมน้องกูไม่กัดอ่ะ
บอกแล้วมันเวลาอยู่ข้างบนเป็นงี้แหละ
ลงมาข้างล่างละ
เรียบร้อย
ว้าวดิโลกัดโอ้โหโคตรเท่ อ้าวดิโลจะไปไหนอะมัน alert อะไร
มันจะแดก เฮ้ยนก
นกขโมยของกู
เราส่งโดรนตามไปแล้ว
ตื้อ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 
เรียบร้อย
เรื่องบนบกนี่ต้องไว้ใจเขานะ
แกเดี๋ยวซ่อมเรือก่อนแต่ถ้าแนวจะไปหา Chitin ก็ต้องป่าข้างๆแล้วเราคงไปน้องนู้นไม่ทันนะ
เคสาโก้มา อ้า เวลร้อยสี่สิบ คนละตัวเมื่อกี้ด้วยนะ
โอเคโอเค
เออ ข้างบนพัง
โอเคโอเค
เลือดแล้วเลือดแล้ว มันกลับไอ้นั่นพัง Preserve วินอ๋อ Preserve วินพังกับที่ปรุงยา
เรเจเนต คุณชัก
ดิโล
คุณชักคุณชักหลงรักไอ้นกตัวนี้ละสิ
บินเป็นโดรนเลยเราบินไปบินโชว์ไปโชว์มาเนี่ย เห็นเลยฮะ
เจนมีพิลล่าหนึ่งพังอ่ะฝากด้วย
เคเสร็จละ อะพิล่าเหรอ
พิลล่า
อ๋อ
ไม่รู้อันไหนอันหนึ่ง
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ อ๋ออันนี้
แบ่งหน้าที่กันดีเป็นหนึ่งเสียวตี <laughs> ตัวนี้แหละน่าจะได้แล้วมั้งวัดใจกันดู
โอเคเขาขึ้นข้างบนกันเลย
ตัวเรือซ่อมแล้วดังนั้นน่าจะพอรับแรงกระแทกได้ประมาณสักสามสี่ฮิต น่าจะถึงพอดี
อืมต้องบอกว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทก
แรงไฟพาร์ค เอาละครับท่านคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายโง่ๆแห่งหนึ่ง
หมูป่า
พร้อมกับหมูป่า
ข้างหน้าเรา โอ้นันเดลลัน เดเอ๊ะโดดีนี่หว่า ไม่ใช่
มีโทนี่ดากอนด้วย
เด ว้าเราว่ามันยิงปืนใส่นะ
เออหลบๆหน่อย ก็ต้องการ Chitin จำนวนมาก
อืมให้น้องกิน
ลองล่อไปก่อนแล้วกันหาที่ลงแจ่มๆแล้วก็เดี๋ยวเราเดินเอาดีกว่า
เอ้ย เพราะหมูป่าเรา สู้มันไม่ค่อยไหวหรอกนะตัวตัว มันมีบาซิลิปปะวะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้วางไว้แค่นี้นะมีอยู่แปดอันเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
โอเคครับโอเคเราไล่ตีพวกไอ้นี่ไปแล้วกันนะ
ขยับเรือไปด้านหน้าหน่อยดีกว่า
มันไหน
จะขยับเรือไปด้านหน้านิดนึง
เดี๋ยวผู้หา
เพราะว่าตรงข้างหน้านั่นรู้สึกจะเป็นทะเลทรายเรียบๆมากกว่า
อ๋อ
เฮีย dire wolf มันอยู่ตรงนี้ได้ไง dire wolf อยู่ในเรือ
เอ๊ะ
Dire wolf ไม่ใช่ dire wolf
ได้วุ อันนี้ต้นดอกไม้อะไรวะเนาะ หรือกำลังไปหา ไงไหวอยู่เปล่า สถานการณ์เป็นไงบ้างครับหมอ
อืมไอ้เหี้ยมันกัดไก่ไก่กูไม่ค่อยโดน
มันจะมากินไก่นี่
แต่ไม่รู้มัน alert อะไรแค่นั้นแหละ
ไปชนกับขอบนี่เปล่า
เป็นไปได้
ฆ่าเหรอ
ไม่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 จะเทม
อ๋องั้น ไปไกลๆก่อนนกมันจะไปจิก หนีแล้วหนีแล้ว
เออ
โอเคงั้นเราไปหา คตินต่อ
ไม่รู้ว่ามันขึ้นเรือมาได้ไงเพราะไซส์มันขึ้นไม่ได้ประเด็น
<laughs> แต่เอ้า ทำไมเราตกเอื้อล่ะ เออ Terror Bird กำลังมาทางนี้ปะเนี่ยเพราะเห็นม้าลาย
ถั่วต้ม
วิ่งมา เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
กินแล้วเหลืออีกทีเดียว
หาที่ปลอดภัยดูก่อน มันมีเปล่าวะ หมายถึงว่ากูอัพอย่าง
ไปเรื่อย
โอ๊ยเจอแมลงงัดแมลงก่อนเดี๋ยวมันหายไป เออ ตัวเล็กไม่กินหน่อย T R R ใช่ปะ
ๆอือฮึ T R
T E R อ๋ออัพแล้วเวลสามสาม
อือฮึใช่
โอเคเดี๋ยวไปคราฟให้เลยฮะคราฟง่าย
ไปเรื่อย
โอ้หมูป่า หมูป่าสองตัวกำลังมา
ๆก็
มันมาเพราะไอ้ Terror Bird แล้วก็ไล่มาลาย
โอ้โอ้โอ้เฮียเฮียแมลง
เฮ้ยจริงอะ
จริง
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
เฮ้ยจะไอ้เคียน้องมันแดกไปแล้ว
เออโอเค ให้ให้น้องแดกไปแล้วแหละน้องให้เยอะดี ไอ้ Terror Bird เรียบร้อยแล้วนี่หว่าโอเค
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปคราฟมาให้
กินด้วยความเร็วแสง
เอ้ยเราร่อนอยู่ทำไมเรากินน้ำไม่ได้วะ
ลองเหยียบหน้า
อ่า อ้า <laughs> น้ำหนักพอว่ะ เสียงโคตรดัง อืม เดี๋ยวเอาไปยังนะน่าจะอัพแล้วนะ เอ่อกูหาวิทไม่เจอ
ร้อยสามห้าน่าจะหมายถึงตัวหน้านั้นใช่ไหมที่มันสีแดงเขียว
ใช่
เราจะได้เห็นแล้ว เดี๋ยวกัน ฝากทำ
อ๋อ
saddle ด้วยแล้วกัน ของโดดีด้วยจะทำไว้เลยก็ได้ เป็นกิโลตัวหนึ่งแล้วก็โดดีสักตัวแต่โดดีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับ เดี๋ยวจะเป็นกิโล
โอเค แองกิโลโซ
นี่กูก็จะมีเลยหินเลยสินะ
อืม
โอ้แล้วก็ถ้ามีเหล็กเยอะๆกูจะมี ที่ตั้งข้างหลังด้วยสินะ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 
เฮ
สินะ
้
เออถ้าไม่กลัวยี่อะไรกันแล้วสินะ
<laughs>
เฮ้ยกูเจอ
แต่เราต้องมี
ระวังด้วยนะภายในทะเลทรายกูเจอคนบอยแบนด์เนี่ย
ใครวะ
คนบอยแบนด์ไงคนบอยแบนด์ที่มันเดินแบบยืดยืดยืดค่อยๆเดินนะ โมโหอะไรก็จะทุ่มโพเดียมใส่
อ๋อ
ระวังด้วยเจอคนบอยแบนด์
คุมโซเดียมใส่ เอ้ยมาหากูทำไม
เห็นแวบๆคนคนบอยแบนด์ โกงไหมอ่ะ มันก็ไม่เป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วยิงแบบอินเฟนทรายข้างล่าง อึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตามไม่น่ากูนี่ครึ่งหลอดแล้วจะไม่ไหวอยู่แล้ว เริ่มหนีแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่เออมันหนีแล้วหนีแล้ว ตาย
เอ้า
ทำไมตายล่ะ
โอ้โห หนักไปเหรอ ก็ใส่ถูกแล้วเนี่ยมันก็โลกนี้
หนักไปเหรอ
มันโดนอะไรมาก่อนเนาะมันอยู่แถวนี้ด้วย
เอ้ยแมงป่อง
เห็นนั่นไหมเป้าหมาย
มีอีแรงด้วย
ระวังหลับไปแล้วกัน เจ็บหมดแล้วนี่ไม่ได้มา
เออว่าเสียงมันไม่ได้ออกมาด้วย
สักไม่เป็นไรไม่เป็นไรสักนิดหน่อยก็พอ
เรามีต้านทานกับพวกสัตว์อยู่น่าจะรอดแหละ รอดอยู่แล้วเดี๋ยว
มาตอนกลางคืนก็จะสบายใจขึ้นมานิดนึง
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่หิวน้ำมากเลย
อ๋อไม่ร้อน
อืมไม่พูดถึงตอนกลางวันนะ เฮ้ยเราไม่ได้เทมอะไรโหลดกระสุนนี่ก่อนโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วกูลืมไปกูบินได้นี่หว่า
<chuckles>
เอ้ยลืมได้ไงเนี่ยเอ้ยอย่าดันไปไกลหนูอย่าดันไปไกลอย่าดันไปไกล
ลืมความปิด
ผมไม่รู้ว่าตัวเวนนั่นจะโผล่มาตอนไหน เออกิ้งกือมาด้านขวาด้านไอ้ซ้าย
อือหือ แมงป่องด้วย
โอเค อะไรวะกิ้งกือตายแล้ว
ตายแล้ว
ง่ายขนาดนี้
ตัวนี้เวลเยอะ
โอ้ลืมสั่งให้
อ่ะ
เก็บซากไป
มันไปนู่นแล้ว อุ้ยสีอย่างสวย
เออ แต่มีหลายขาก็ไม่สวยอย่างนั้น
อ๋อ
มันจะเข็นไปไหนเนี่ย
เธอเลิฟเบิร์ดแม่งชอบเข็นอ่ะ
มึง มึงไม่อัพรีมูฟน็อกแบ็กวะ คนในตี้รำคาญนะเฮ้ย โอ้โห โอ้ยดูขามันดิ อี
พอจะตายแล้ว ตายละ ลาคิว มึงเข็นไปสักไกลเลยนะ เลือดสักพันหนึ่งกำลังดี
โอ้
เฮ้ยอีแรงมา โบกัด
อ๋อ
<chuckles> ไอ้โบกัดนะเมื่อกี้กัดอีแรง
อ๋อ
<chuckles>
ไม่ไอ้โป้ไอ้โป้เลย
อ่าไอตัวที่อยู่หลังแกไงกูตั้งชื่อว่าโบ
เกลียดชื่อมันมากเลย
<chuckles> ทำไม
ไอ้
ไอ้ ไอ้ตัวเก็บไข่
มีขี้ไหม
ยังไงตัวนี้กำลังปวดขี้กูก็ปวดขี้เหมือนกัน
แบบ เอาไว้ช่องสุดท้ายอ่ะ
อืมเดี๋ยวเผลอกินนะ
โอ้กิน นี่เซอร์เนวแดกขี้ไปแล้วอ่ะ
อีนี่คือแดกขี้ อ้าวแล้วจะเอาไปไงอ่ะ
ก็อุ้มไปดิ เอาอุ้มไม่ได้ด้วย
อุ้มไม่ได้
<laughs> เดินตามมาแล้วกัน
<laughs> นี่คือแดกขี้ครูครับนี่คือแดกขี้
ไม่ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอาไอ้โบ้เนี่ยบินก่อน มันบินไวอยู่แล้ว เราอุ้มไอ้นี่มา <laughs>
<laughs> อ่ะ
ไอ้เจ้า เออมึงเคยเห็นไอ้นี่กันป่ะมันตัวที่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> อ่ะ
เด็ดๆมึงเห็นป่ะ
ตั้งใจมองตั้งใจมองมากเลย
<laughs>
ว้าว
กูเดินเองดีกว่าไอ้นั่น stamina มันน้อย เดี๋ยวไปก่อนเลยก็ได้
เค
โอ้ ยี่ แลน
เรากำลังครับอ่า ไนโคติกนะแล้วเอาไปทำยาเลือด
ว้าว ถ้ามึงไม่หันหลังกลับมาในตอนนี้มึงอาจจะโดนแดกก็ได้นะแองกิโลเรามาเป็นพวกกันดีกว่านะ อย่าทำแบบนั้นเลยมันไม่คุ้มหรอกการวิ่งไปทางนั้นน่ะ เอ็ม แปดจุดศูนย์
โอ้โหแปดศูนย์เลยอะ เดี๋ยวก็ลองไปหาดิเฉย
มันไม่คุ้มหรอกที่จะหนีฉันน่ะมาเป็นพวกกันดีกว่านะอย่าคิดโง่ๆเลย ให้ตายสิเทเลเบิร์ด
เธอระเบิดอยู่ที่กูตัวหนึ่งด้วยเดี๋ยวกำลังลากไปที่อื่นแล้วกัน
เชื่อเทเลเบิร์ดกำลังจะไปแดก ไอ้กิโลกู
โอเค เรามาช่วยแล้ว โอเคถ้าอยู่กับแองคิโล อ้าวไม่มีผลไม้ให้มันหน่อยเหรอ
ยังไม่ได้ใส่เจอเทเลเบิร์ดก่อน
โอเคเดี๋ยวใส่ให้
โอเคกูล่อมันไปทางอื่นแล้ว เทเลเบิร์ดกำลังไปหามึงมั้ง
หนีแล้วหนีแล้ว ไม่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  โอ้เวลอัพ เฮ้ยเทอร์เบิร์ดสองตัวอยู่ที่กู
เอาเป็นว่าบินก่อนอย่าไปสนใจกิโลเยอะชิบหาย
บินอยู่ ไมโครแรปเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค ใส่ไอ้นั่นมาแล้วใช่ป่ะ
ใส่แล้ว
ดูดิโอเคเรื่องนั้นเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ครับ โอ้
เรื่อยๆ กำลังไปรับ คิว อาร์ เอฟ inbound in two minutes
โอ้มีไม้ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย มันเห็นกูแล้ว
โอ้โหโหไว้ก่อนกำลังไปรับ
เอ็กกิโล stop
เห็นแล้วเห็นแล้ว คิว อาร์ เอฟ กำลังไป
เฮ้ยมันไม่ follow มาเอง
มันไม่ follow เพราะมันตีแล้วเดี๋ยวต้องสู้
โอเคได้ละ จับเปล่า
จับวะ
มันหนีแล้ว โอ้ไม่ต้องจับแล้ว
เทระเบิดมาเทระเบิดมา
ระเบิดระเบิด
อย่าไปยุ่งกับกูดิ
ฟาดมัน ฟาด เอ้ยหมา
โอ้ยหมาช่วยชีวิต
ฮอ
ไอ้กิโลจะตาย
เดี๋ยวจะเดินแองกี้
เราต้องใช้เหล็กอืมโอ
มัน เด็ก
เคงั้นไปขุดอะไรเล่นก่อนก็ได้เราพักก่อน
ครับผม
งั้นกูจะไปยิงโดดีเล่นๆ
กินข้าวก่อน
งั้นเราก็อยู่แถวที่พักก่อนแล้วกันตอนนี้เราเสียหายหนัก
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
โอเค
เราต้องไปที่พัก
น้ำอาหาร
ฮะ เฮ้ยสีฟ้าเดี๋ยวไปเก็บสีฟ้า
เดี๋ยวนี้
ความรู้สึกเหมือนกูแหลกมั้งกูเลยตกลงมา
ไปไปหรอ
เป็นแค่บางช่วง
อยากได้ผีเสื้อสักตัวจังจะได้จะบินช้าอยู่
เฮ้ยผีเสื้อบินไม่ช้าขนาดนั้นนะเว้ย
อ๋อเหรอ
กลาง
อยากไปหน้าไปตดใส่ศัตรูให้มันมืด
อะ โอ้